สวัสดีครับช่องยูทูบน้องมีกระตั้งพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆบรรยากาศลมหนาวๆพี่น้อง หนาวแล้วหนาวแล้วพี่น้อง อากาศหนาวๆพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกไก่พ่อพันธุ์ตัวใหม่พี่น้อง ไก่น้อยแล้วพี่น้อง เจี๊ยบ กำลังเริ่ม ช่วงนี้ กำลังเร่งการ เร่งผลิตพี่น้อง เร่งผลิตลูกไก่ ช่วงนี้ ไก่ บ่ไข่ โตปานใดพี่น้องกำลังเร่ง มีแต่ไก่สาวแล้วพี่น้องเริ่ม5 เดือน 5 6 4-5 เดือนพี่น้องไก่สาว4-5 เดือน ไก่สาวนี่ ตัวไก่นม ตัวนี้4 เดือนถึง5 เดือน เท่ากัน มีอยู่กับตัวมีอยู่สี่ห้าตัวเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง โอ้ ไปกัน ไปกัน ไก่สาวๆพี่น้อง นี่พี่น้องมาเบิ่งนะสิพ่อพันธุ์ลูกพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละพี่น้อง กำลังผลิตทายาทอยู่พี่น้อง นี่ที่ผมถามว่าฝากผสมบ่เดี๋ยวให้เฮ็ดล็อกฝากผสมก่อนพี่น้องแล้วทำล็อกให้ดีกว่านี้ก่อน ไปสิฝากผสมเปิด ฝากผสมพี่น้องตัวนี้ลูกพ่อพันธุ์ตัวนี้ ตอนนี้มีแต่ลูกเพิ่นละพี่น้องเทียบ กำลังบ่ใหม่ ตัวนี้ก็เป็นไก่สาว ไก่สาว ไก่สาว4 เดือน 4-5 เดือน ตัวนี้ไก่เถิกรุ่นนี้ไก่เถิก ก็สิมีอยู่สี่ห้าตัวนี่แหละพี่น้อง นั่นแหละรุ่นเพิ่น ตัวแดงๆนี่ก็แม่น รุ่น4-5 เดือนรุ่นเดียวกันนะพี่น้อง ตัวหวายแดงๆ นั่นรุ่นเดียวกันกับตัวนั้นพี่น้อง4 เดือนถึง5 เดือน แล้วก็มีหน่อยมีใหญ่กันปนกันไป ในชุดคนนี้ที่มี ไก่ร้อยใหญ่อยู่พี่น้อง คอยจะโตหน่อย ไก่สาวๆ ไก่นม ไก่นมนม นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์ตัวนี้แหละกำลังเริ่มที่ ผลิตพ่อพันธุ์ ทายาทพี่น้อง ให้หลายแม่แล้วพี่น้องประมาณห้าหกแม่แล้ว ประมาณปีหน้าพี่น้องปีหน้า สิแบ่งไว้ที่ห้อง ไปพัฒนา สาว ช่วงนี้ก็หนาวๆแล้วพี่น้องบรรยากาศหนาวๆเย็นๆ ทั้งหมาทั้งไก่พี่น้องกินนำกัน ขาวนี่ก็รุ่น 4-5 เดือน แม่นแม่นเลยนะ ตัวนี้สิ 5 หรือ 6 เดือนไปแล้ว ตัวนี้รุ่น 5-6 เดือนแล้ว ตัวนี้ประมาณ 4-5 เดือน ตัวนี้ 4-5 เดือนมีประมาณ ตัวแม่มีประมาณเกือบ 10 ตัวแล้วพี่น้อง นี่มันรุ่นด้วยกันเหรอพี่น้อง ตัวเท่านี่ รุ่นด้วยกันเบิด ชุดนี้มีอยู่สี่ตัว ห้าตัว นี่รุ่นด้วยกันเบิดเลย เท่า ปอกมัดขารุ่นด้วยกัน ใส่ปอกขาไปพี่น้อง แม่หนึ่ง สีกระเยียบพี่น้อง เอากระเยียบมาใส่นี่คือสีเยียงามเลย สีดอกบอก อันนี้ก็เอาไว้กัน พ้อกัน EP หน้าแล้วพี่น้องเด้อ